สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีๆของน้าเล็กแล้วกันนะ เป็นวันที่เรื่องงามยามดี คือน้าเล็ก สั่งจองรถไว้นะ ให้เขามาส่ง ก็เดี๋ยวเราไป รับรถกัน นะ ก็เป็นรถ โตโยต้าอันอันติดนะฮะนะ มือสองนะไม่ได้ อะไรมากมายก็คือเพื่อใช้ในการ เดินทางไปไหนมาไหนให้สะดวกของน้าเล็กนะ ก็เดี๋ยวคอยไปดูกันนะว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่น้าเล็กก็มานั่ง รอรถตรงนี้นะเดี๋ยวเขาขับมาส่ง ก็ข้างศาลเสด็จเตี่ยนี่แหละนะก็เป็นสถานที่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะ ก็เสด็จเตี่ยก็เป็นที่เคารพบูชาของพวกเราชาวทหารเรือนะ นี่น้าเล็กก็มานั่ง รอรถตรงนี้นะเดี๋ยวเขาขับมาส่ง ก็ข้างศาลเสด็จเตี่ยนี่แหละนะก็เป็นสถานที่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะ ก็เสด็จเตี่ยก็เป็นที่เคารพบูชาของพวกเราชาวทหารเรือนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมจุมพรจุติอิทิสรณังสุโขนะโมพุทธายะนะมะทะทะจะพะตัสสะมะอะอุโอมจุมพรจุติ อิทิสรณังสุโขนะโมพุทธายะนะมะทะทะจะพะตัสสะมะอะอุโอมจุมพรจุติอิทิสรณังสุโขนะโมพุทธายะ จะพะตัสสะมะอะอุ เสด็จเตี่ยวันนี้ลูกได้ฤกษ์ดีออก รถใหม่นะเป็นรถเก๋งที่ใช้ทำมาหากินนะ ทะเบียนขอนอห้าหนึ่งหกสามระยองนะ ก็ฝากเป็น ลูกเป็นหลานช่วยเสด็จเตี่ยช่วยดูแล คุ้มครองป้องกันภัยให้ลูกหลานด้วย
อ่า เป็นไงครับวันนี้
อ๋อก็เป็นเลิกดีฮะเลิกดีวันนี้ได้ ออกรถนะมาทำมาหากินนะก็
อืม
คงจะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่นเขานะก็รบกวนคนอื่นมามากแล้ว
อืม แล้วไงทะเบียน
เอ่อทะเบียน ขอนอห้าหนึ่งหกสามระยองครับ
อ๋อ จะได้บอก เอฟ ซี ซื้อหวยหน่อย
อ่า <laughs> เลขดีใช่ไหม
แล้วตอนนี้ก็คือมาขอพรเสด็จเตี่ย
เออใช่ใช่ขอพรเสด็จเตี่ยเพราะเราเป็นลูกเป็นหลานของเสด็จเตี่ยนะเราเป็น
คือ
ที่เคารพบูชาของ ทหารอ่าฐานเรือแล้วก็
อ่า
ชาวสัตหีบที่นี่นะ
นี่คือตำหนักของเสด็จเตี่ยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ
ครับผม
ก็เราจะทำอะไรดีๆ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรท่าน
อืม
ขอให้ทำอะไรก็ดีเจริญรุ่งเรือง และก็ขอเสด็จเตี่ยคุ้มครองเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ
ครับผม
ครับ
อ่า
อ่า เดี๋ยวไปดูรถกันเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวไป สตาร์ทรถ
เดี๋ยวไปดูพิธีรับแม่ย่านางกันหน่อย
อืม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ โอ้โห สีขาวสวยเลยนะครับผม
สวยงามครับ
โคโรนาอัลติสนะ เดี๋ยวไปดู
เออเข้ามาเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวป๋องเข้าฝั่งนู้นก็ได้
อ่า เดี๋ยวผมเข้าฝั่งโน้นนะครับผม
ก่อนอื่นก็นี่แหละ
อ่า
ไหว้ พวงมาลัย
มารับ
ไหว้แม่ย่านาง
อ่า ก็ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขออัญเชิญแม่ย่านาง
อ่าขออัญเชิญแม่ย่านาง
อ่า รถ
อ่ามาอยู่ประจำรถเนี่ย
อ่า
รถ
ทะเบียน
รถเก๋งทะเบียนขอนอ อ่า ห้าหนึ่งหกสามระยองสีขาวนะ
อ่า ขออัญเชิญแม่ย่านางมาปกปักรักษา
อืม อ่าช่วยดูแลช่วยปกปักรักษา
อ่า คุ้มครองเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
อ่า อ่าครับ
และขอให้เจริญรุ่งเรือง
อ่าเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง
อ่า อย่างดอกดาวเรืองนะเนาะ
น่า นั่นแหละ
อ่า ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ รุ่งเรืองรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยก็จะไหว้กันทุกปี
อ่า อ่า อ่าโอเค
อ่า โอเค เป็นเสร็จพิธีรับรถเนี่ยครับ
อืม
สภาพรถเป็น รถรุ่นนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่นะครับ
อ่าเครื่อง พันหกนะเอาติดพันหก
พันหกเนาะ อัลติส
อืม
โตโยต้า อัลติส อ่า
ให้
ก็
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรมาให้เรียบร้อย
เป็น อืม ก็เป็น
น้ำมัน full scale หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าหมดน้ำมันแล้วเนี่ยตัว E แล้วเนี่ย
น้ำมันหมดแล้ว
<laughs> ต้องออก
ต่อไปก็ต้องไปเติมน้ำมัน
อ่า
อ่าก็เป็นไงครับรู้สึก
อืม โอเคก็
ใช้ได้นะใหญ่โต
ก็ถือว่าดีฮะเพราะว่ามันเป็น น้ำพักน้ำแรงของเราเองนะ
อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่ถือว่า ออกรถโดยส่วนตัวตัวเองคนเดียวนะ
อ่า
อืม
โดยที่เรา อ่าบีบแต่
อืม แบบ
โอเคครับผม
อืม
เดี๋ยวไงก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปเติมน้ำมันไปดูอะไรอะไรอะไร
อ่า อ่าครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมัน
เอ่อเปิดเครื่องดูเครื่องหน่อยได้ไหม
ฮะ
เปิดเครื่องถูกไหมเนี่ย
อ๋อเปิด เปิดอย่างนี้นะอืมอืมอืม
อ่าเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันหน่อยครับผมเป็นยังไงบ้าง โอ้ไหนเปิดเครื่อง สภาพเครื่อง อืม โอโอเคเลยนะครับนี่
เสียงนิ่งดี
เสียงนิ่ง ดูตัวนี้ต้องคอยดูบ่อยๆหน่อย
อืม
ตัวนี้น้ำยาแอร์
อืม
อืม โอเคเลยครับเครื่องนิ่ม ใช้ได้เลย แต่พวกท่อพวกนี้สนิมกิน สักหน่อยนี่ รถระยองครับเมืองน้ำเค็มก็เป็นอย่างเงี้ยครับผม โอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในเป็นสตาร์ท
อ่าบีบแต่เอาเลิกกระชายหน่อยสามทีครับ อืม
โอเคครับ
ครับผมเจริญรุ่งเรืองนะคร
ครั
บัแคล้วคลาดปลอดภัย
บผมขอบคุณเฮียป๋องมากเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ก็ได้รับของที่ระลึกจากเฮียป๋องด้วยนะก็เป็น ครุฑนะ เป็น ครุฑที่ไปเลี่ยมมาเรียบร้อยข้างในก็มีสายสิญจน์พร้อมนะ พร้อมกับเงินนะ หมายถึงว่า ให้ปกปักรักษาให้คุ้มครองแล้วก็ให้เงินทองให้เจริญร่ำรวยนะ ก็ ต้องขอบคุณเฮียป๋องมากๆเลยนะที่ มีแต่สิ่งดีๆให้กับน้าเล็กนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็น้าเล็กมารับรถนะก็ต้อง ขอบคุณนะแฟนคลับที่เข้าติดตามกันนะก็หวังว่าจะให้กำลังใจกัน ตลอดไปนะก็จะได้รถนี่แหละเดินทางนะไปไหนมาไหนนะไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นมากมายนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ